อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายาย มา โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมได้ตื่นแล้วนะครับผม ก็เห็นว่าผมตื่นกันนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้ผมมีอะไรจะบอกเพื่อนๆนะครับผม คือวันนี้ผมยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้คือผมมีเสื้อแบบ มีเสื้อมีชุดแรปเปอร์นะครับผมแล้วก็ วันนี้แบบผมแบบจะไปบุกหาพี่ดีเจภูมินะครับผม ที่บ้านพี่เขาเลยนะซึ่งแบบผมไม่ได้ไปบ้านพี่เขาก็ค่อนข้างนานหลายทศวรรษหลายวันนะครับผมไม่ใช่หลายวันนะครับผมก็หลายเดือนแล้วมั้งครับผมโอเคตอนนี้คือแบบผมมีชุดแรปเปอร์นี่กางเกงแรปเปอร์นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบแต่งตัวแรปเปอร์ไปหาพี่ดีเจภูมินะครับผมพี่เขาแบบอาจจะแบบว่าอ้าว กบใส่เสื้ออะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้ครับผมเพราะปกติผมไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะครับผมแต่ชุดนี้ชุดแรปเปอร์อะไรคือวันก่อนผมได้ไปเลือกหาซื้อกับพี่นอยไดโวนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ในช่องพี่นอยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปบุกหาพี่ดีเจภูมิกันไป มา โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมใส่ชุดแรปเปอร์ทั้งชุดแล้วนะครับผมให้อยากจะหวานะโอเคทุกคนเดี๋ยวจะลองมาดูนะครับผมว่าแบบผมใส่เสื้ออย่างนี้นะครับผมไปหาพี่ดีเจภูมินะครับผมพี่ดีเจภูมิแบบจะงงจะแปลกใจไหมนะครับผมว่าแบบอะไรนะครับผม เฮ้ยเป็นแรปเปอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบ
เอ้ย เอากบเลิกอยู่ในป่าแล้วเหรอ
แต่กระเป๋านี่ไม่ใส่ไปเดี๋ยวใส่ไปครับแรปเปอร์ที่กระจอกมันจะวางสมัยสมีไม่รู้ลองไม่ถูกโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ภูมิกันเลยนะครับผมไป โอเคทุกคนคือการเป็นแรปเปอร์มันเป็นอะไรที่ร้อนมากๆนะผมคิดว่านะผมใส่ชุด แรปเปอร์นี้แค่แป๊บเดียวคือแบบรู้สึกร้อนเลยครับทุกคน โอเคตอนนี้พี่แมนจะไปส่งเราที่บ้านพี่ดีเจภูมินะครับผมโอเค ตอนนี้คือพี่ภูมิยังไม่รู้นะผมว่าแบบผมใส่ชุดอะไรไปอะไรไงพี่ภูมิก็น่าจะคิดว่าแบบผมไปปกตินั่นแหละครับผมก็เหมือนแบบไปเที่ยวหาพี่ภูมิอะไรปกตินะ ก็นั่นแหละโอเคแต่อันนี้นี่ผมจัดเต็มมาเลยเชียวครับผม โอ้ชุดแรปเปอร์มาเลยนะครับผมแต่ร้อนผมขอถอดเสื้อผ้าเสื้ออันนี้ก่อนข้างในนี้ ร้อน โอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่ภูมิกันเลยนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่ภูมิจะทักอะไรยังไงนะผมเอ้ากบใส่เสื้ออย่างนี้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมพี่ภูมิน่าจะงงๆอยู่นะผมว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ดีเจภูมิกันแล้วไป ทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาถึงใกล้บ้านพี่ภูมิแล้วนะครับผม นี่โอเคเดี๋ยวเข้าซอยอะไรนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวผมขอใส่เสื้อแรปเปอร์เตอร์นะครับผมไปหาลงไปหาพี่ภูมิเลยครับผม โอ้โห ตรงนี้มีร้าน djpoom.com ไม่ใช่ครับผม พี่ดีเจภูมิโอ้โหดูครับผม มีแกร็บอะไรมายืนรอเต็มเลยครับผมคนน่าจะสั่งเยอะโอเคเดี๋ยวขอใส่ชุดหน่อยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่ดีเจภูมิแล้วดูผมใส่ชุดอย่างนี้นี่พี่ภูมิอาจจะงงๆครับผมเพราะผมอยู่แต่ภูเขาภูดอยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหาพี่ภูมิเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเลย
ครับผม อันนี้พี่ภูมิไม่เคยเห็นผม แต่งชุดแรปอย่างนี้เลยนะอันนี้คือเหมือนแรปเปอร์ใช่ไหมครับ
อืม นี่ใช่ใช่นี่เราก็เซอร์ไพรส์พี่ภูมิเหมือนกันใช่ไหม
พี่ภูมิมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไป
แล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปหาพี่ภูมิกันครับผม ผมก็สีเปลี่ยนด้วยครับผม โอเคอันนี้คือผมไม่ได้มาบ้านพี่ภูมิ ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับผมชั้น4ถึงชั้นอะไร
ชั้นห้าครับถึงแล้ว
อ๋อชั้น5โอเคครับผม มาโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้าน พี่ djpoom.com แล้วนะครับผมโอเคครับผมมาครับผม
โอ้โห
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่กอบโอ้เฮ้ยทำไมไปทำอะไรมาเนี่ยแกเป็นหนุ่ม
อะไรครับผม อะไร
street ไปแล้วเหรอ
สตรีทคืออะไร
street แปลว่า ถนน
อ๋อถนน
ใช่
คอนกรีตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ street คอนกรีตอันนี้เป็นศัพท์ที่ฝรั่งเขาใช้กันคือแบบว่าแต่งตัวแนว
อ๋อครับผม
street คือแบบว่าแนวแบบเด็กๆที่แบบว่าแบบชอบ hang out อยู่แบบริมถนนอะไรเงี้ย
อ๋อที่เล่นบาสเกตบอล
ใช่ใช่ใช่นี่เรียกว่าแนว street
อ๋อนี่แหละครับ
ใช่แนว
ไม่ใช่แรปเปอร์หรอก
ไม่ใช่ไม่แนว street นะสิแนวแบบไอ้เหี้ยใช้คำว่าข้างถนนมันก็ไม่ตรงอะนะ <laughs> เป็นแนว street นี่แหละก็เรียกว่าแต่งแนว
อ๋อ
กางเกงโฮเดโม รองเท้า
พูดได้
Air Force One Air Force One
อ๋อครับผม
โอ้เสื้อ Boy London หมดกี่แสนเนี่ยพี่กบ
ไม่ถึงแสนนะ <laughs> ไม่ถึงหมื่นด้วยครับ
<laughs> โอ้ถ้าของจริงหมดนี่หลายตังค์อยู่นะ
ใช่ใช่ เป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
โอ้น่าจะแพงอยู่ตัวนี้ก็เป็นหมื่นนะตัวนี้ก็เป็นหมื่นก็ไม่เป็นแสนหรอกแต่ก็หลายหมื่นหลายหมื่นโอ้
ไม่รู้แล้วของจริงผมไม่ใส่
นี่พี่มอยพาไปซื้อเหรอ
พี่หน่อยไดโวครับ
<laughs>
ใช่ใช่ผมเนี่ย
คิดนานไหมครับตรงนี้
มาก็วันที่ไปพี่นายพี่
ตามเวรตามกรรมเลยเหรอพี่นอยบอกไหมว่ามันเป็นแนวไหน
ใช่ครับ ไม่รู้ แนวผมสีเปลี่ยนครับ
แนวครับ <laughs> แรปเปอร์ The Rapper
เอาแรปเปอร์ใช่ไหม
แนว The Rapper
อย่างนี้ใช่ไหม
ขอสักท่อนฮุกท่อนหนึ่ง
โยโย่
โอเคครับผม
ใช่ครับผมโอ้
วันนี้แต่ว่าทีมที่เราไปนี่มันไปลงทะเลตกปลานะพี่กบอย่างนี้จะไหวเหรอ
เปลี่ยนชุดเอาแค่มา
มาแต่งตัวให้ดู
ใช่ครับผมแค่นั้นครับ
โอ้นี่อันนี้เจ๋งมากนะบอกก่อนว่าให้วิเคราะห์นะครับ Air Force One เนี่ยคือรองเท้าที่คลาสสิกที่สุดของ Air Force มีเข้ามาถ้าเกิดจำไม่ผิด 1982 ปีของมัน ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเนี่ยลองดูมันจะมีป้ายที่ติดอยู่
อ๋อ
Air Force One ทุกคู่จะมี
โอ้ของพี่มีทองด้วยครับ
อ๋อ มีทองมี rose gold มี silver ของพี่เป็นคนที่ชอบ Air Force One มาก เรียกว่าแทบทุกคู่ของพี่นี่คือ Air Force One หมดเลย
โอ้สุดยอดแล้วครับ Air Force One นี่ผมไม่รู้จักเลย
นี่ไง AF1
โอ้
ปี 1982 อันนี้นี่มันเป็นรองเท้ารุ่นที่ดังมากจนแม้กระทั่งพวกแรปเปอร์ชื่อดังอย่างเนลลี่ 50 Cent เขาแต่งเพลงขึ้นมาเลยนะ มา Air Force One Air Force One เคยได้ยินไหม
โอ้ ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรองเท้าที่คลาสสิกที่สุด มันโด่งดังจากการที่สมัยก่อนเนี่ยเขาทำรองเท้าคู่นี้ให้กับมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเหมือนกับทำให้กับจุฬาลงกรณ์ทำให้กับลายให้กับธรรมศาสตร์แล้วทุกคนก็จะมีความภาคภูมิใจในลายรองเท้าตัวเองนี่ที่อเมริกานะยกตัวอย่าง
อ๋อ
ส่วนกางเกงตัวนี้เนี่ยคือ Horam Horam ถ้าเกิดพูดถึงกางเกงแฟชั่น street ก็น่าจะเป็นดีไซเนอร์ไทยที่น่าจะโด่งดังที่สุดเจ้าของชื่อน้องแม็กเป็นยูทูบเบอร์กันนะให้ดูรูปหรูหรามากร่ำรวยถอยซุปเปอร์คาร์3 4 5 คัน จากการดีไซน์แล้วก็ทำกางเกงเอง นี่เขาจะทำแบบ packaging มาอย่างดีกางเกงตัวเป็นหมื่นนะตัวเป็นหมื่น
ครับ
อันนี้มึงซื้อมาเท่าไหร่ 450
เก้าร้อย 900อะไรเห็นพี่นอย
บอกก็ โอเค
ต้องดูช่องพี่นอยจำไม่ค่อยได้ละ
บอยนี่ก็ดังนี่ก็เป็นน่าจะเป็นแบรนด์ของลอนดอนน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากบอย
บอยบอยนะ
ได้แรงบันดาลใจคือไปก๊อปเข้ามานั่นแหละอย่างนั้นไอ้เหี้ยไม่ร้อนเหรอ
อ๋อครับผม ร้อนนะ เมื่อกี้แต่อันนี้นี่เย็นครับผมเพราะมีพัดลม
นี่ครับเป็นแนวแบบ street look นะนี่ก็ถือว่า street look สำหรับใครที่อยากจะแบบว่าเฮ้ยรู้จักแต่งต้องแต่งตัวหน่อย
อ๋อ
แบบนี้เรียกว่า street เดี๋ยวใส่แว่นก่อนจะได้ครบ
แฟนดี ครับผมลอง ผมต้องเดินแบบด้วยแล้ว
เดินแบบเดินแบบเดินแบบอะไรดนตรีมาหน่อยตึ๊ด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 
เดิน เดินยังไงครับ ยังไงนะครับผม
เดินมาแล้วก็พอมาถึงปุ๊บ pose act หมุนตัวแล้วก็เดินกลับไป
ได้แล้วผม
มา pose หน่อย pose หน่อย pose หน่อย
ใช่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้ ไม่ได้ทำอะไรไม่รู้
โอเคเดี๋ยววันนี้เราไป ตกหมึกกันนะครับกับพี่กบก็พาพี่กบไปพัทยามันเป็นแพหมึกยักษ์เลย
โอเคครับผม
ครับผม
สำหรับแพหมึกยักษ์
เป็นแพหมึกยักษ์ก็บอกว่าใหญ่ประมาณเท่ากับสนามฟุตบอล แล้วเขาจอดอยู่กลางทะเลแล้วต้องนั่งเรือไปถึงที่นั่นแล้วก็เนี่ยเคยได้ลองตกหมึกมาก่อนไหมพี่กบ
โอ้ เคยล่าสุดหนึ่งครั้งครับ
อ๋อเราเคยมาแล้วเหรองั้นไป
แต่ตกไม่ได้ครับ
อ๋องั้นไปรอบนี้ก็คงจะไม่ได้เหมือนเดิมครับ
ได้ครับผม
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเคไปครับ
จัดไปครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาใส่เสื้อกระเหรี่ยงอะไรปกติแล้วก็นั่นแหละครับรู้สึกว่าอัดอึดครับผม
อึดอัด
ที่อันนึง
เออใช่อึดอัด
ที่อ๋อครับผมนั่นแหละผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปกับรถตู้รถอะไรเดี๋ยวพี่ภูมิจะพาไปตกอะไรนะครับผม
ตกหมึกค่ะ
ว้าวสุดยอดแล้วผม
ที่ที่ไหน
ว้าวโคตรเจ๋งเลยครับผม
ที่ไหนเคยไหมน้องกบเคยตกหมึกไหม
<laughs> เคยกับพี่ๆการลินอะไรครั้งนึง
อ๋อ
ที่เดือนที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ครับผมเดี๋ยวไปกันเลยชุดนี้น่าจะสบายกว่านี้นึงครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรากำลังมาที่พัทยาแล้วผมเดี๋ยวพี่ภูมิจะพาไป
โรงแรมมิดโฮเทล
โรงแรม
ก็คือพี่กบเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้วเป็นคนที่ เรียกว่าใช้เงินเป็นคนประหยัด
ใช่แล้วครับผม
ก็บอกว่าจะธรรมดาแล้วถ้าเวลานอนพักเนี่ยก็จะนอนอยู่คืนละประมาณ300 บาทถ้าเกิดว่าเทศกาลหานอนไม่ได้จริงๆเนี่ย
ครับผม
มากสุดที่จะยอมจ่ายนี่คือ1,000 บาท
ใช่ครับ
ก็เลยลองพาพี่กบไปดูโรงแรม5 ดาวซิว่าพี่กบจะชอบไหม
อันนี้นี่ราคาเท่าไหร่นะ
ห้องนี้ไม่แน่ใจนะว่าถึงหมื่นไหมอาจจะสัก 7-8 พันอะไรเงี้ยมั้ง
โอ้
ลองดู
7-8 พันนี่หายากนะ เงินครับ
อ๋อใช่ โรงแรม 7,000 หาไม่ยากแต่เงินหายาก
ใช่ครับผมโอเคครับผมไปกัน
ไป
มาโอเคทุกคนคือเมื่อกี้นะครับผมไม่ใช่เมื่อกี้ตอน1 2 3 ชั่วโมงที่แล้วนะผมเราก็ได้ไปพักที่โรงแรมหรูครับผม
ครับ ครับ
แค่ผมเดี๋ยวตอนนี้จะไป
ตกหมึก
ตกหมึกใช่แล้วครับผม
ครับผม
<laughs> นั่นแหละโอเค
พี่กบไม่ถ่ายตกหมึกเหรอ
ไม่แล้วครับโอ้โห
โอเค
เดี๋ยวก็เราไปดูในช่องพี่ภูมิดีกว่าครับผม
อ๋อโอเคจัดไป
ใช่ผมช่องดีเจภูมิครับทุกคนโอเคก็ตอนนี้เราอยู่พัทยาแล้วผมโอเคเอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผม
โอเค
เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
จัดไป มาโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่บนอะไรนะครับผม บนแพนะครับผม นั่นแหละแล้วก็นี่แหละเรามากับพี่ดีเจภูมินะครับผมเขต ที่พักของเราก็เมื่อกี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมแต่เรามากันก่อนนะครับผม นี่ โหคนเยอะมากเดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วปีนะครับผม เดี๋ยวเราจะตกหมึกนะครับผมเขาบอกว่าถ้ามีคนตกได้ตัวหนึ่งแล้วนี่หมึกจะขึ้นใช่ไหม ว้าวโคตรสุดยอดแล้วผม
ไปอะไร คลองบาง
โอ้สุดยอดแล้วผม โอเคงั้นเดี๋ยวรอคนตกได้ก่อนเดี๋ยวไปหาตกกันไปมาโอเคทุกคนก็ ตอนเมื่อกี้นะผมไม่ได้ถ่ายนะผมตอนนี้คือรอบๆจักรวาลคือ เขาตกหมึกกันอยู่ครับแล้วก็ผมอยู่กับพี่พลอยแล้วก็พี่หลายหลายคนเลยครับผม ก็นั่นแหละครับทุกคนโอเคในประมาณนี้แหละนะครับผม ก็กินอะไรกันต่อนะครับผม <laughs> อะไร โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับคลิปนี้
เจอกันใหม่อะไรนะ
สวัสดีครับผม
ปีหน้า
สวัสดีครับ
บาย